မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ ในวิดีโอในเดือนพี่น้องเขากะต้วยต่อซ้อมปั๊มน้ำมันตีน้ำลันว่าเป็นจังหือนะคะ วันนี้วันที่ 16 ตุลา 2024 นะคะ โมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับน้ำมันในรัฐฉานเหนือที่น้ำลันค่ะ หลังจากเกิดสงครามที่ Moe Lashio นะคะ มีผู้อพยพจาก Moe Lashio นะคะ แล้วมาพักที่น้ำลันแบบเยอะมากค่ะ เดินทางด้วยรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะคะ มีหลายท่านเลยอยากจะทราบว่าน้ำมันที่น้ำลันนะคะ ขาดแคลนไหม แล้วเป็นยังไง ในคลิปนี้โมก็เลยจะพาทุกท่านไปดูตามปั๊มน้ำมันต่างๆ ที่น้ำลันค่ะ งั้นตามไปดูกันเลยค่ะ เขาบอกธงขาว เขาบอกว่าธงขาวหมายถึงอะไร หมายถึงว่าหนีภัยมาใช่ไหม หมายถึงเป็นชาวบ้านธรรมดาที่หนีสงครามนะคะ ที่ลี้ภัยมาจาก Moe Lashio ค่ะ ตอนนี้เราจะไปดูน้ำมัน เขาบอกว่ามีหมดหลายแห่งแล้ว แต่ว่าที่นี่มีหรือไม่ เราไปดูกัน วันนี้เรามาซื้อน้ำมันมาขาย เขาบอกว่าข้างล่างไม่มีแล้ว เหลือแค่ที่นี่ที่เดียว น้ำมันดองกึดน้ำฮะ กึดน้ำเอาฮะเนาะ ว่าไหนกึดตีในตีเหลียวไว้ฮะ ยอมว่านะ ผมพูด ป้อมมัวดอนไหนดองสั่งไรแทงฮะเน่ะ อ๋อ สั่งไร ป้าโยงเห็นเนาะ ป้าโยงเห็น <laughs> เราถามว่าถ้าหมดแล้วจะสั่งได้อีกไหม สั่งเพิ่มได้ไหม เขาบอกว่าไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้เรามาใส่น้ำมันตรงนี้ ฮะ ใส่เลย 50,000 แก ฮัลโหล เฮียงอ่ะ <laughs> เฮียงอ่ะน้อง บ่นำอ่ะ 100,000 ไรอ่ะ ป้อไหน ป้อไหน ป้อกำขึ้นมาใส่แทงไหลอ่ะ <laughs> อาย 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 สาวอาย นี่เพื่อนบ้านมาใส่น้ำมันอ่ะ กลมไรน้ำมันเลยเนาะ <laughs> ต่างคนต่างมาใส่น้ำมัน เขาบอกว่ากลัวน้ำมันไม่พอสำหรับใช้ ใส่ไร 50,000 หนึ่งปุ้งในเตมอกาหือในหนึ่งปุ้งจะไหน หนึ่งปุ้ง 100,000 อันนี้จะอยู่ที่ 100,000 จ๊าดของเงินพม่านะคะ ตอนนี้คือลิตรละเท่าไหร่ 1 ลิตรกาหือน้อง 3,900 1 ลิตร อันเป็น 3,800 เนี่ยมันเป็นยังล่ะ อ๋อ อ๋อ ลิตรละ 3,900 นะคะ แล้วก็อีกก็จะเป็น 3,800 โอ้ สุดยอด ผู้คนมาเติมน้ำมันแบบว่าเยอะมากเลยที่นี่ กลัวน้ำมันไม่พอกัน จื้อว่าหือในน้อง น้องจื้อว่าหือ กองแรงอาจื้อหังลีแก่ล่ะ กองแรงฮะจอมแรงอ่ะ กองแรงซื้อเปิงเปิงเนาะ <laughs> นี่นะคะ มีคนมาใส่น้ำมันกันเยอะมาก เอามอไซค์มาเอารถมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันใกล้หมดแล้วในรัฐฉาน เขาบอกว่าถ้าหมดเที่ยวนี้แล้วไม่แน่ใจว่าจะสั่งได้อีกไหมนะคะ มาได้ไหม เพราะเส้นทางหลายๆเส้นทางถูกตัดขาดค่ะ ที่นี่ไม่ถึงกับว่าต้องขนาดต่อคิวใส่น้ำมันนะคะ แต่ว่าข้างล่างหลายปั๊มเลยในเมืองไม่มีแล้วนะคะ เหลือแค่ที่นี่แล้วก็นอกเมืองนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ เรามาใส่ก็คือต่อครั้งต่อคันก็จะประมาณ 50,000 จัดเท่านั้น รถก็เหมือนกันใส่ได้ ต้องรอถามดู เพราะเป็นรถก็ใส่เลย 50,000 ก็ฮะน้อง อ๋อ รถได้ 70,000 อ๋อ ถ้าเป็นรถนะคะ จะใส่ได้ประมาณ 70,000 จัดค่ะ แต่ว่าถ้าอยากใส่เยอะกว่านั้นก็ไม่ได้นะคะ ถ้ามีเงินแล้วมาใส่ก็ไม่ได้เหมือนกัน แสดงว่าต่อคันคือได้แค่ 70,000 เรามาซื้อ ป้าไหนป้าเขามาซื้อเหมือนในเมื่อพวกเขามาซื้อแทง50,000ไหลอ่ะ อ๋อไว้นั้นได้ไหลเนาะ <laughs> อ๋อ เขาบอกว่าต่อวันได้แค่ 50,000 ต่อหนึ่งคนหนึ่งครัวเรือนหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งคัน ประมาณนั้นน้อง <laughs> ยังมีผู้ลี้ภัย มาเรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 July 2024 ฮะ
ยาวถึงนั่นนะ ก็รถติดยาวอยู่ไม่ ได้ที่หลับเนาะ
รถก็ยังเต็มอยู่สองฝั่งข้างทางนะคะ ที่น้ำลันค่ะ เขาบอกว่าน้ำลันอยู่ส่วนไหนของ Moelashio จริงๆไม่ได้อยู่ใน Moelashio นะคะ จะเป็นในจังหวัดของเมืองสีป้อมากกว่าเนาะ อยู่ทางภาคตะวันออกของสีป้อ ห่างกันประมาณ2ถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งอย่าง3 ชั่วโมงอะสู
2 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาใส่น้ำมัน
อยู่ตั้งวันไทยมากเลย
เห็นได้ไหม
อยู่ตั้งใน
มาใส่น้ำมันนะคะ เขาบอกว่าน้ำมันใกล้หมดแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงข่าวลือหรือจริงเราไม่แน่ใจต้องรอดู ทุกคนพาเอามอไซค์มาใส่น้ำมันกันแบบเยอะมาก วันนี้ เติมหรือยัง ไม่มีคนแล้วตอนนี้ ขอถ่ายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูลิตรละเท่าไหร่น้ำมัน เขาบอกว่า 95 หมดแล้ว หมดแล้ว ตอนนี้คือ ลิตรละ 1 ลิตร อ๋อ ลิตรละ 4,100 จัดทำไมผู้ลี้ภัยส่วนมากเอารถมา ทำไมไม่เดินเท้าปกติเมื่อก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นเดินเท้าใช่ไหม แต่อันนี้จะเป็นคนในเมืองทั้งหมดเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีรถจะทำยังไง เขาบอก เขาถาม พี่ๆเขาถามกัน สำหรับคนที่ไม่มีรถนะคะ ก็จะเอามอไซค์มา ใครที่ไม่มีมอไซค์ไม่มีทั้งรถก็จะขอติดรถมาค่ะ ตอบให้แล้วนะคะ <laughs> มาตอบในคลิปนี้ ช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะแล้ว ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปดูเส้นทางไปยังจอกกู จะไปยังรัฐฉานใต้แล้วก็เขต พม่าค่ะ ไปยังมันทะเลเนาะเส้นทางนี้ แล้วก็ตองจีนะคะ แสดงว่าผู้ลี้ภัยเริ่มอันนี้แล้ว เพราะว่ามีการหยุดยิงเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่หยุดยิง ก็ได้ที่พี่กู
อ๋อเหรอ
เออ มันมาไม่ได้ไง
ฮะ
มันมาไม่ได้อะรู้
มาไม่ได้
เออ
อ๋อ แสดงว่าที่เขาบอกว่าข่าวหยุดยิงประมาณ4 วันนะเหรอ
ไม่เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริง อ๋อ
ที่คนลี้ภัยเขาไม่มาเยอะนะเพราะว่ามันมาไม่ได้เพราะว่าเขามีการสู้รบกันอยู่
อ๋อ
ในระหว่างทางไง
โอเค โอเค ระหว่างทางมีการสู้รบกันก็เลยทำให้ผู้อพยพมาไม่ได้ ติดอยู่ระหว่างทางหรือยังไง
ก็นี่บางคนก็ติดอยู่นั่นแหละ
อ๋อ ช่วงนี้ตามร้านอาหารคนจะเยอะทุกร้านเลยค่ะ
ร้านอาหารที่เขาเปิดใหม่ก็เยอะแยะไปหมด
ฮะ
ร้านอาหารที่เขาเปิดใหม่ก็เยอะแยะเลย
ใช่
เพราะว่ามันไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่พออ่ะ
คราวนี้เรากลับมาดูราคาน้ำมันที่ Moelashio นะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้คือโมนำภาพมาจากใน Facebook นะคะ ต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนนะคะ แล้วต้องขอขอบคุณเจ้าของที่นำมาลงให้เราได้เห็นกันราคาน้ำมันแบบว่าเราตกใจเลยค่ะ ขวดน้ำโค้กเล็กๆนะคะ จะเป็น 30,000 จาร์ดเลยทีเดียวดูนะคะ ราคาน้ำมันแบบว่าพุ่งมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านลูกตื่นพอดีเลย แล้วกลับมาแล้วตอนนี้ไม่ได้มีแค่น้ำมันนะคะที่ขาดแคลนก็จะเป็นข้าวปลาอาหารแห้งจากประเทศจีนที่นำเข้ามาจากประเทศจีนก็เริ่มขาดด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าส่วนมากที่หนีมาจาก Lashio นะคะก็จะเป็นพี่น้องจีนเยอะมากเลยแล้วที่มาพักที่นี่ตอนนี้ผู้อพยพที่มาพักที่น้ำลันก็เยอะเหมือนกันทำให้ของข้าวของที่นำมาจากประเทศจีนนะคะขาดแคลนแต่ก็ที่นำมาจากประเทศไทยก็ยังมีอยู่ถือว่ายังไม่ขาดก็ถือว่าโอเคนะคะและในคลิปนี้โมก็พาทุกท่านไปดูเกี่ยวกับน้ำมันมาแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะแล้วที่ไทยตอนนี้โมไม่แน่ใจว่าลิตรละเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่โมอยู่คือลิตรละประมาณ25เองตอนนี้ไม่ทราบเพราะว่าเรากลับมาอยู่ที่นี่ก็นานมากแล้วโอเคช่วงนี้ก็จะเป็นข่าวซะมากกว่าเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้นะคะมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเขียนความคิดเห็นบอกว่าเมื่อก่อนจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวทั้งนั้นเลยแล้วทำไมมาเป็นนักข่าวได้ล่ะอะไรแบบนี้เพราะว่าอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันเพราะว่ามีหลายท่านเลยให้ความสนใจเกี่ยวกับข่าวในรัฐฉานเหนือนะคะซึ่งโมก็อยู่ที่น้ำลันแต่ก็ไม่ได้อยู่ที่ Lashio นะคะน้ำลันยังปลอดภัยดีค่ะงั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอ๋อค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ